อิ่มรอด้วย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเลือดมีเยอะอะ
Hello. โอ้ my god โอ้โอ้ my โอ้ my แปลกแปลก
มันมาเหรอ มันมาเหรอ
แปลกแปลก
บอกฉันนะ บอกฉัน
แปลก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 โอ้ย ฉันตายแล้ว
เหมือนโดนมันลุมพวก
แล้วบอกว่าโอ๊ย แล้วทำไมศพเธอตายตรงนี้ น่าสงสาร สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Forgotten Memories ค่ะ ซึ่งเกมนี้เนี่ย มันเป็นการทำเลียนแบบเกม Five Nights at Freddy ค่ะ แต่ว่าวันนี้ฉันไม่ได้มาคนเดียว ฉันมาพร้อมกับสหายคนใหม่ของฉัน ซึ่งชื่อว่าอิ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิ่มนะคะ เป็นแฟนเจ้าของช่องค่ะ
<laughs> ว้าย ฟ้าผ่าหมด
<laughs> ฟ้าผ่าหมดค่ะ
ก็ ไปดูกันว่าเกมนี้มันจะน่ากลัวไหมคะ มันจะน่ากลัวน้อยกว่า มันจะน่ากลัวมากกว่าพวก <laughs> พวกฉันขนาดไหนกันเชียว ไป ไปเริ่มเลย อุ้ย ฉันมาแล้ว ฉันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
ทำไมฉันยังโหลดอยู่เลยแล้วฮะเธอจะคีปปะ
ใช่ ฉันกด skip ไป
โอเค
ตอนนี้ฉันอยู่ในลิฟต์ค่ะฉันกำลัง
อ่ะฉันสกีปแล้ว
ฉันกำลังรอเธออยู่นะ
มาแล้วค่ะ อะไรอ่ะ
<laughs> อีคนน่ากลัวเลยอ่ะ อุ้ย
ฉันฉันฉันส่งไปให้
อะไรอ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
<gasps>
ไอ้
โอ้ my god
ฉันกลัวฉันไม่อยากวิ่งอ่ะ
<laughs> มาถึงคือเริ่มเลยเหรอคะหรือยังไง
เออ
มันเป็นหุ่น animatronic ค่ะ อะไรวะ
Escape
คือต้อง
ก็คือเราต้องซ่อมไฟเหรอคะ
ซ่อมไฟเสร็จแล้วเราก็ต้องเอา
ซ่อมเครื่องปั่นไฟ
เอาเราเตอร์ลงอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรนะ
สวิตช์ไฟ
เออ สวิตช์สวิตช์
ใช่
สวิตช์ไฟ
เอ้ยฉันกลัว
<laughs> เขาบอกกด F เพื่อเปิดไฟ
นี่คือเราเปิดเปิดไปไฟเหรอ
โอ้ยฉันกลัว อิ่มเราต้องไปด้วยกันนะ
ไม่ใช่กลัวจริงๆเอาไว้ก่อน
<laughs> เธอ เธอเธอแคปหน้าฉันมาหน่อยได้ปะ
เอ้านี่ไง
อุ้ยอุ้ย
ได้ด้วย
อิ่ม อิ่ม ได้ยินปะ เสียงเดินอะ
ไม่ไดีนไม่ไดีนไม่ไดีนเธอลองปิดปิดไฟฉายดิ
ปิดปิด
มันไม่เราไม่เห็นมันมันก็ไม่เห็นเราค่ะ
เออ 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 เมื่อกี้เสียงเดินหนักมากอะ
เออ อย่าไปกลัวมันค่ะ
เออ เราต้องอย่า เราต้องอย่ากลัวค่ะ
เราต้องอย่ากลัว ไหนเครื่องปั่นไฟอะ
โอ้ อิ่ม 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 อิ่ม
อะไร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 
อิ่ม อิ่ม มา มา โอ้ my god
วันนี้ไม่ได้ได้ซ้อมนะคะฉันกลัว
เออ อุ๊ยมันเดินไปนั่นแล้ว อิ่ม มันเดินไปนั่นแล้ว
โอ้ยฉันกลัว
โอเค อันนี้อะไรอ่ะ
มันกลัว
อีผีต้องพลิกล็อกอีก กดยังไงวะ โอเค
หลบได้เธอ
อะไรนะ
หลบตู้ได้
หลบตู้ได้เหรอ
อืม
อิ่ม รอด้วย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเลือดมีรถอะ
โอ้ my god โอ้ โอ้ my โอ้ my โอ้
ได้ ฉันกลัว
เมื่อกี้ฉันโดนเห็นน่ะ
โอ้ยโน
อิ่มเธออยู่ไหน
ฉันวิ่งมาแล้วค่ะ โอ้ยแป๊บนึงนะ
ฉันกำลัง
ตั้งสติก่อน Oh my gosh ไหนเครื่องปั่นไฟอ่ะ
โอ๊ย
ทำไมเธอโดนหรอ
ฉันโดนแล้ว
ฉัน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 เจอหุ่นเฟรดดี้ Oh my god ไม่ใช่ไม่ใช่บอนนี่หมายถึงบอนนี่
ฉันฉันโดนเฟรดดี้ค่ะ
เอ้าจริงเหรอ
ใช่ ฉันต้องเกิดอีกรอบนึงฉันมาละ มันยากจังเลยอ่ะ
ไม่พลิกล็อก Oh my god Oh my god
อ๋อ มันสามารถแอบในตู้ได้ใช่ไหม อุ้ยฉัน ฉันเจอหุ่นบอนนี่แล้วอิ่มเธออยู่ไหนอ่ะ
ฉันกำลังพลิกล็อกประตูอยู่แล้วฉันก็โดนมันเข้าข้างหลังค่ะ
<laughs> ฉันก็โดนเหมือนกันพลิกล็อกยากมากอ่ะ
เออต้องกดแบบ
โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย ฉันก็พลิกล็อก แล้วพลิกล็อกคือแบบ เสียเลือดด้วยนะ
เออโอ้ย
โอเค
ฉัน
ฉันเปิดได้แล้ว
ฉันอยากอยู่บ้านอุ้ยจริงเหรอจริงจังเลย
ใช่ นี่ฉัน ฉันได้ ฉัน ฉันดึงสวิตช์แล้วอันนึงค่ะ
ฉันยังไม่กล้าจะออกไปเลยค่ะ
มีผีแล้วมีโน้ตด้วยโคตรยาวเลยอ่ะ อิ่มตอนนี้เธออยู่ที่ไหน
ฉัน
ฉันต้องการที่จะพบเธอ
ฉัน ฉันอยู่ห้องเริ่มต้นเลยเนี่ยแล้วเสียงมันตีนแตะแตะแตะอยู่หน้าห้องดิฉันเลยค่ะ
โอเค โอเค ฉันก็ โอ้ my god
อ
ฉันแอืบแล้วค่ะ
ม
เอ๊ะ มันเดินอยู่ข้างหน้าฉันเลย
นี่ฉันวิ่งหรือยังเนี่ย อ๋อมันต้องกดค้างเหรอเนี่ย โอ้โห เวรกรรมของกู
ฮะ ฮะ โอเค ออก
เวลาเวลามันมามันเห็นอะไรไหมคะ
อิ่มนี่ฉันเห็นเธอแล้ว
เอ๊ะ
อิ่มอิ่มอิ่มระวังนะ
ว้าว นี่จะเป็นห้อง safe ของพวกเรา
อิ่มมาทางนี้เร็ว
ไหนเธออยู่ไหน
นี่ฉันอยู่นี่ <laughs>
<laughs>
โอเค ตอนนี้เราได้
แล้วมันทำอะไรทำไมหรอ
เราได้เราได้หนึ่งอันแล้วค่ะ
อ๋อเธอเก่งจังนี่ไงภูสาม
โอ้โอ้ย
หนึ่ง เลเวอร์นะ
เออ
มันเห็นเป็นตัวปะ
เห็น
ไอหุ่นอ่ะ
โอ้ย
คือมันจะเห็นก่อนใช่ไหม
ใช่ เราจะเห็นก่อนแล้วทีนี้พอเห็นปุ๊บมันจะตึง
โอ้ โอ้ยโอ้โห
มันมาแล้ว มันมาแล้ว อีผีแล้วมาสองตัว เกินไปปะ
ฉันโดนพี่หมีอ่ะเธอโดนตัวอะไร
ฉันก็โดนพี่หมีเฟรดดี้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยตอนนี้ฉันมาทางนี้อิ่มเราเราไปด้วยกัน
เสียงอะไรอ่ะ
อิ่มอิ่มมันมาแล้ว อิ่มมันมาแล้ว
ไหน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 
ข้างหลัง
เออเออเออ
อีผี อีผี อีผี
เออ
อีผี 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 ฉันวิ่ง ฉัน ฉันวิ่งกลับมาที่เดิม วาย
เอ้ยฉันอยู่ห้องที่เธอไอ้นี่แน่เลยอ่ะฉันมาห้องที่เธอแบบปลดล็อกไปแล้ว
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตามไป เดี๋ยวฉันตามไปนะ
โอเคค่ะ <laughs>
อีผีผีกลัวกลัวกลัว
เวล <laughs>
ฉันกำลังไปหาเธอ
ฉันวิ่งนิ่งค่ะฉันวิ่งนิ่งเป็นเพื่อนเราคนหนึ่ง
<laughs> อิ่มฉันมาแล้ว
แต่เธอเลือดเธอเหลือแค่นั้นเอ้
เออเฮ้ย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 
ย
เฮ้ย
ฉัน
แปลกๆอิ่มเราไปด้วยกันนะโอเคค่ะ อันนี้
อ้าวไม่ได้เหรอ
ดูภาพน่ารักมากอุ้ยตรงนี้มีตู้ตู้หนึ่ง
เออน่ารักว่ะ
อาเขตโอเคอิ่มอิ่มแปลกแปลก
มันมาเหรอ มันมาเหรอ
แปลกแปลก
บอกฉันนะบอกฉัน
แปลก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 โอ้ย ฉันตายแล้ว
อืมรอฉันด้วยค่ะฉันกำลังไปเกิดนะคะ
<laughs> เธอก็ตายเหรอ
เออมันวิ่งไวจังนี่ขนาดฉันวิ่งแล้วนะเนี่ย
โอ้ โอเค ฉันพลิกล็อกได้แล้วค่ะ โอ๊ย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 อะไรวะ
โอ้
อันนี้คือฉันโดนอะไรอ่ะ
ไหนคะอยู่ไหน
อ้าวฉันตายแล้วเหรอ
อ้าวอยู่อ้าว
อ้าวแล้วฉัน
เหลืออีกคนละหัวใจเองอ่ะ
แล้วฉันตายแล้วอ่ะตอนนี้คือฉัน
แต่ฉันไม่มีประโยชน์ต่อทีมเลยอ่ะฉันเป็นตัวถ่วงของทีมอ่ะ
แต่ นั่นนั่นห้องห้องเนี้ยห้องเนี้ยเนี่ยฉันตายฉันตายอยู่ห้องนั้นอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  เหน่อเลยกู
<laughs> ฉันตายอยู่ในห้องนั้นนะอิ่มเธอฝากไปดูศพฉันด้วยนะ
จริงมาเออเร็ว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 ฉันเข้าไปได้ไหมอ่ะ
คือฉันน่ะโดนยีผีตัวนั้นนะฆ่าโอ้ยแล้วทำไมศพฉันหัวแตก
เฮ้ย
หัวล้มหัวฟาด
ไอ้เธอไอ้นี่ฉันอยู่เหรอเฮ้ยทำไมมันดวงตามันขึ้นอ่ะ
โอ้นั่นดิ
หรือว่ามันจะเห็นเรา
โอ้ยโอ้ยอิ่มอิ่ม
เฮ้ย
ผีมันผ่านหน้าไปเลยนั่นไงอิ่มอีอีเลเวอร์อยู่ตรงนั้นอะ
ไหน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 
อยู่ข้างหน้าเธออะ
นี่เหรอ อ๋อนี่ไง
สวยมาก
เอ้าแล้วฉันโอ้ยเฮ้ย
แล้ว
อะไรเนี่ย
<laughs> เธอเธอมองไปที่ศพฉันหน่อยได้ไหม
ไม่ทำไมจะตายอย่างนั้นนะ
เออ
คอพับอะไรขนาดนั้น
เออ
นี่คือตายท่าบีบอย
อิ่มไม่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 โอ้ย
อ่ะ โอ้ my god อุ๊ย
โอ้ยโอ้ยสลบเลย
ฉันไม่มีประโยชน์ต่อทีมเลยอ่ะฉันแบบฉันเหมือนมาเล่นอ่ะ
ไม่ งั้นเราเริ่มใหม่ไหมเราเริ่มใหม่ไหม
เออเอาละอันนี้แค่วอร์มไง
ป่ะ เออนี่แค่วอร์มมามามาอีกสักรอบนึงค่ะ
ก็ลองสิคะ
อิ่มเราไปด้วยกันนะ
อ่าไม่ใช่ค่ะผิดห้องค่ะ
ทางนี้ <laughs> ทางนี้ค่ะ อิ่มเราไปด้วยกันค่ะ ถ้าถ้าเจอ
ไฟมา
ไฟมา
ไฟมาค่ะ let's go
มันอยู่ทาง ขวา โอเค
อ่ะลองนะ
อิ่มอิ่มอิ่มมามามาอิ่มมา
ฉันอยู่ในตู้นะเข้ามา
โอเค <laughs> ฉันเข้าไม่ได้ฉันไม่รู้ว่ามันเข้าได้ไหมอ่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉัน อ้าวเธอโดนเหรอ โอ้
ฉันนึกว่ามันตามเธอไปแล้วค่ะฉันก็เลยออกมาแล้วก็เจอมันเลยค่ะ
ย <laughs> แล้วก็ขีดเลยอยู่ตรงนั้น
โอ้ คอจะแตกแล้วค่ะ
โอ้ฉันพลิกล็อกก่อนนะ
เออฉันล่อไว้ให้ด้วยกัน
โอเค
ด้วยการเสียสละตัวเองให้มันค่ะ
โอเค ทำได้ โอเคฉันพลิกล็อกได้แล้วห้องนึงค่ะ
ฉันกำลังจะมาเอ้ยเดี๋ยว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 
อิ่มระวังนะ
เอ้ย
อิ่มระวังนะ <laughs> เธอตกใจฉันเหรอ ห้องนี้มีอะไรให้สำรวจอีกไหมอิ่มมาอิ่มมา
หนูจะต้องมีประโยชน์ต่อทีม หนูจะต้องมีประโยชน์ต่อทีมไหน
อิ่ม มันมามันมา
ยังไม่เห็นเลย
โอ้ my god เสียงเท้าหนักมาก
คือหนูจะต้องมีประโยชน์ต่อทีมค่ะหนูจะไม่เป็นตัวถ่วงของทีมเอ้ยฉันเจอหมี ไม่ใช่หมีกระต่าย
เธออยู่ที่ไหนอะ
โอ้ย โอ้โหยากชิบหายเลย
โอ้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 
กูวิ่งก่อนแล้ว กูเข้าตู้ก่อนค่ะ
<laughs> มันเดินแคมป์อะ
อืมเออ ใช่ไหมล่ะ
โอเค เดี๋ยวฉันแยกไปอีกทางนึงนะอิ่ม
ได้ค่ะ ฉันกำลังจะพลิกล็อกที่หัวใจที่ประตูแต่ว่า
<laughs>
ไหนคะไม่มีเนาะคิดไปเอง
โอเค พลิกล็อกที่หัวใจ
พลิกล็อกที่หัวใจไงล่ะ
โอเค
พลิกล็อกที่หัวใจอ้าวยังไม่ได้เหรอเนี่ยเออ
โอ้ my god
เออฉันได้ยินเสียงทีนฉันเข้าตู้ก่อนค่ะ
อิ่มเมื่อกี้ฉันเห็นชื่อเธอ
มันต่อแตะต่อแตะอยู่หน้าตู้ ใช่ไหม เอ้ยเสียงทีนไกลออกไปแล้วค่ะ
มันไปแล้วมันไปละ อิ่มฉันมาแล้ว
เนี่ยฉันทำไม่เป็นอ้าวเธอทำได้แล้วเหรอเก่งจัง
ใช่ฉันทำได้แล้ว แต่ว่าเรา
เฮ้ยตัวทำไมมันมีตัว X ด้วยอ่ะ
โอ้ใช่ไหม มัน
มันต้องเอาไปใส่อะไรป่ะ
เออ สวยมาก
ตัว X
เราเรา เราเหลือพูเลเวอร์อีกอันหนึ่งอิ่ม แปลกแปลก
ไหน
แปลกแปลกๆอิ่มไปแล้วไปเร็วไปเร็ว แล้วเธอเข้าตู้ไปแล้วอะ ฉันแอบตรงนี้ก็ได้
ใครดีใครได้ค่ะ
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเธอไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะมันมันมีตรงนึงอะเนี่ยเนี่ยเธอตามฉันมาหน่อย
อ๋อ เธอมันไอ้นี่ได้ด้วยนะแบบว่า ฉันเอียงจอเพื่อที่จะแบบว่า
แอบดูใช่ไหม
เออเออมันเลิศนะ ไปเถอะค่ะเสียเวลา let's go
มัน มัน อิ่มแต่เสียงเสียง เสียง
เสียงหน้าเหรอ
ใช่ เสียง
หูฟังเธอดีค่ะ
คือมันเออเราเราไปตรงนี้ก่อนดีไหม โอ้ยเฮ้ยอิ่มอิ่มมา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 
ไหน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  ไหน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  ไหน
เราเราอิ่มเธอมาทางนี้เป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมอะ
ไหนคะ
อันนี้คือทางเดิมปะวะ
เออว่า แล้วไอ้จอจอสีเขียวๆนี่คืออะไรอ่ะเอ้ยเธอ
เรา โอ้นั่นดิ ฮะ
คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะภูแรง คือ คืออะไรเดี๋ยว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 มันมาแล้ว
generator หรอ โอ้ shit
ผู้การผู้การอยู่ไหนผู้การ
ฉันอยู่ข้างหลังเธอ
ไอ้
อิ่มมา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 ไปเร็ว
ผู้การกูตายแน่กูตายแน่มึงเอาตู้ไปมึงเอาตู้ไป
อิ่มเธอเข้าตู้ไปเร็ว โอ้ อ๋อเรารอดเรารอดเรารอด
โอ้มันหายไปแล้วค่ะ โอ้โอ้มันเตาะแตะเตาะแตะมาแล้ว
เนี่ยมันมันมันมีตรงเนี้ยมันมีมันมีตรงเนี้ยที่ฉันเคยตายอ่ะ
ถัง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  ถังเปล่า
เนี่ยคือฉันงงตรงนี้มากเลยอะคือต้องหนียังไงอะอีผีมันมันยืนอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่เหรอคะ คือเราห้ามมันเห็นเหรอ
โอ้หรือว่าเราต้องหันหลังวะ
เอ๊ะ
ไม่ได้อะเพราะเพราะ
นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
<laughs> ฉันฉันอยู่ข้างหลังฉันเอ้ยฉันอยู่ข้างหน้าฉัน
เออ
คือมันมันเหลือมันเหลือ pull lever ตรงนั้นนั่นแหละ ตรงที่ต้องเข้าไปเจออีพีตรงเนี้ย
อืม
แต่คือแบบ
<coughs>
งั้นงั้นเดี๋ยวฉันจะเข้าไปแล้วทีนี้เธอ อ้าวมันหายไปแล้ว
อ้าว
โอ้โอเค
เย้ แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ
เออ ต่อไปนี้ตรงนี้ตัวทีค่ะ
ตัวทีแล้วห้องที่เธอไปพูเลเวลห้องแรกมันมีตัวอะไรไหม
โอ้ไม่ได้ดูเลยไปดูกันไหม
ได้
อิ่ม
อะอยู่ไหนอะ
อิ่ม อิ่ม มา
อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ที่เดิมเลยอะ
อยู่ไหน เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาปะวะ
อยู่ไหนอะ อันนี้คือห้องตัว X ของพวกเรา แล้วห้องแรกอยู่ไหนวะ
น่าจะอยู่โอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
ห้องแรกคือ ห้องแรกคือ
อิ่มฉันมาอีกทางหนึ่งแล้วอะ
อ้าว อันนี้คืออะไรอ่ะฉันยังไม่เข้าใจเลย
โอ้ ผี
โอ้ย
โอ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
ฉันกำลังทำ generator ฉันทำไม่เป็น
เออ
มันทำยากจังอ่ะ
โอ้ยนี่ไงเก่งมาก
เฮ้ยมันจะได้แล้วเหรอ
เธอเก่งมาก
คืออะไรก็ไม่รู้
อิ่ม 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 อิ่มมา เธอเก่งมาก เธอได้ generator อันหนึ่ง
ไหนอยู่ไหน โอ้ยฉันภูมิใจยังไงอย่างน้อยหนูก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาอยู่จุดจุดนี้จุดจุดนี้
มาเหรอ
จุดจุดนี้
โอ้ย
โอ้ย
เพื่อนฉันโดนฆ่าไปแล้วค่ะ ฉันก็หนีแล้วละกัน ฉัน
อย่างน้อยหนูก็พัฒนาตัวเอง
เฮ้ย โอ้ my god โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit
ฉันกำลังจะไปดูห้องแรกเธอฉันว่าฉันจำได้เออเดี๋ยวมึงบ้าปะเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย
มันมาแคมป์เหรอ
มันมาจากฉันก็ค่ะแล้วฉันตุ๋ยเย่แล้วค่ะ มันสามารถ spectate ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ฉันจะเป็น spectator เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ฉันมาทางใหม่แล้วนะ อิ่ม
เออนี่ฉันมองเธออยู่ค่ะ
อ๋อ โอเค ตรงนี้อะไรวะเนี่ย ตรงนี้บอนนี่ ตรงนี้เป็น
เมื่อกี้เธอทำยังนี่ไง generator เนี่ยเธอทำยัง
ยังเลย แต่ฉันกลัวดิ ฉันหาที่แอบก่อนนะ ถ้าผีโอเคผี
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วค่ะ
เออเออ เสียงเดินหนักมากอิ่ม
เออเดี๋ยวฉันดูให้นะคะ ดูไม่ได้ค่ะ
ผีแล้วมัน
อุ้ยมันเดินผ่านหน้าเธอแบบ
นี่ไงนี่ไง
เออข้างหน้านู่นเลยอะ
แล้วคือ อันนี้ฉันออกได้ยัง
ได้ได้
ตรงนี้มันคืออะไรซิก้าปะ
ไปเลยค่ะ เออเอ้ยเธอเธอ
ฮะ เอ้ยนั่นไง
เธอ วิวิวิอันนี้พี่ตายเหรอ บอนี่เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ปะ โอ้ โอ้ my lord my god โอ้ my god โอ้ยกิ๊กกิ๊กกิ๊กอุ๊ยทันทันไว้ทันไว้ อีผี
อุ้ย เยี่ยวสิแตกค่ะ
มันวิ่งโคตรเร็วเลยอ่ะ
ดู มันเดินผ่านหน้า
อันนี้คือบอนนี่ปะใช่ปะ
ใช่ค่ะอันนี้บอนนี่
อีผีโคตรน่ากลัว
เยี่ยวสิแตกค่ะตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมันซ้ำเธอเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไปยังโอเค ไปเลยโอเค งั้นฉันทำ generator
อันนั้นหุ่นเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
<laughs>
แล้วมันกระโดดใส่เธอเลยอ่ะ
โอ้พี่ผีเล่นยากจังวะ
มันต้องหลายคนบ้างมันถึงได้แบบ
อืมใช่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 
ทำมาตั้งสี่คน
อะไรวะ
เราจะไปสู้มันได้ยังไงล่ะหุ่นสองคนสองเนี่ย
จริง
เหมือนโดนเอามาลุมโทษ
แล้วบอกว่า ว่า <laughs> เยี่ยม แล้วทำไมศพจะตายตรงนี้ น่าสงสาร มันบอกว่า
แล้วฉันออกไปดูเธอยังไงอ่ะอันนี้คือเธอหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ ยังไม่หมดค่ะ ฉันยังฉันยังเหลืออีกตั้งสองชีวิต
อ้าวแล้วฉันไปดูเธอไม่ได้
อ้าว ทำไมดูไม่ได้อะ โอเค
อุ้ยฉันเห็นเธอมาที่เดิมอะ
กดยังไงวะอันนี้คือทำไงอ่ะหยิมฉันทำไม่เป็น
กดแบบตรงที่มันบุ๋มลงไปอะให้กดให้มันโดนตรง
อ๋อ
เออ
อ๋อ โอเค
เออ แล้วคอเธอยาวเลยขนาดนั้นอะ
เออมาดิ เออ มาดิ
เออ
มาดิ เออ
เออ
อุ้ยได้แล้วเว้ย
นั่นแหละได้แล้วเก่งมาก
โอเค ได้สองอันละ
มันมาแล้วค่ะ
เฮ้ย
รอเล่น
เสียงอยู่ตรงไหนวะ นั่นไง
ต่อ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  นั่นไง
โอ้ shit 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 แอบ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 แล้วแอบแล้วแอบแล้วโอเค โอเค ไอผีโคตรเยอะเลยอ่ะ
อุ้ย เสียงเธอตลกอะไรขนาดไง
<laughs> ดูดิ ดูมันดูมันดูมัน แอบดูดิ กิ๊กกิ๊กไปยัง
ยัง ยังอยู่เลยค่ะเนี่ยยังอยู่ตรงเครื่องปั่นไฟเลยเนี่ย
โอ้ย shit โอ้ยผีผีผี
วิ่งไปแล้วค่ะ อุ้ยแต่มันยังอยู่มันมันมันเดินอยู่หน้า
มันแคมป์มาดิ
มันเออเนี่ยมันเดินอยู่หน้าตู้เลยเนี่ย
โอ้
เนี่ยมันไปแล้ว
ไม่รู้เรื่องแล้วสิ ดูดูดูมันดูมันดูมันมันมีการแบบแอบ
<laughs> เออ
ไปเลยไปเลยอีโง่อีโง่
แล้วตัวเธอโคตรจะเด็กกระโปรงเลย
<laughs> ไปเลยอีโง่อีโง่ โอเค ตรงนี้ตรงนี้เธอช่วยจำได้ตรงนี้มีที่แอบ เราโอ๊ย
ได้ค่ะ
อีผี พลิกล็อก โอเค
พลิกล็อกที่หัวใจ
โอเค โอ๊ยกดผิดกดผิด โอเค โอเค ได้ละ
ไม่ได้เก่งจังฉันไม่สามารถพลิกล็อกได้อุ้ยมาแล้ว
มาเหรอ
เตาะแตะเตาะแตะ
โอ้ shit
มัน
โอ้ shit โอ้
อยู่
shit ร้อยแล้วมันมาเฝ้าอ่ะ
เออใช่ไหมล่ะ
อีกนิดเดียวเอง ถ้าไม่ผ่านจะไม่เล่นแล้วนะ มันยากเกินอ่ะ
<laughs>
ฉันต้องทำได้ ฉันต้องช่วยเพื่อนฉัน
สู้ๆค่ะ
ฉันปลดปล่อยวิญญาณเพื่อนของฉันให้ได้ อันนี้ตัว X ไปแล้ว โอเค ตรงนี้แหละ
เอ้ยเธอมาแล้ว
มันกด มันกดย่อได้นี่ กดเลข C ตัว C
เออว่ะแต่ว่าถ้าย่อมันจะไม่เห็นหรือเปล่า
โอเค
หรอ
อันนี้เป็นตัว H แล้วก็เป็นโน้ต โอเค ฉันแปลไม่ออกหรอกค่ะ ไม่อ่านหรอกนะ
<laughs>
อุ้ยตุ๊กตาน่ารักอ่ะ ยิม เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ
ได้ค่ะฉันมองเธออยู่จากเครื่องปั่นไฟนี้
โอ้ยใช่ใช่
ฉันลง
อีพี โดนจำ โดนจำสแกร์
เธออะไรคะ
ฉันโดนจำสแกร์ค่ะเมื่อกี้
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันไปติดตามที่ช่องหยุดมั่นได้ค่ะ
<laughs> หูวิ่ง โอ้ยอีผี ทางตัน อีแก่ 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 ทางตัน โอ้ยทางตันน่ะ มันทางตันน่ะอิม
มาแก่นสู้ๆค่ะ
ทางตันหมดเลย
<laughs>
มันตันหมดเลย แสดงว่าต้องไปทางนี้ โอเค
ตอนนี้ objective เหลืออะไรบ้างอะ
เหลือ เหลือ pull lever สอง แล้วก็ activate generator สาม
อือหือ
โอเค ฉันเจอ generator ละ โอเค
ตอนนี้มันอยู่ที่ห้องเครื่องปั่นไฟห้องเดิม
โอเค
มันยังเตาะแตะเตาะแตะอยู่แถวนี้
โอ้ shit โอ้ shit จบค่ะ จบค่ะ
เธอโดนเหรอ
เลิกเล่นค่ะใช่ มันวิ่งโคตรเร็วเลยเอาจริง
เออใช่ไหมล่ะ
จบแล้วค่ะ ลาก่อนค่ะ ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะ ก็คือพวกฉันขิดอยู่ในนั้นค่ะ เกมมันเล่นยากมากเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแวะมาเคลียร์ให้นะคะคุณผู้ชม ก็ขอบคุณมากเลยจ้าที่ ที่ดูมาถึงตรงนี้ เกมหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
We gonna party tonight like no other. The best time of our lives. We getting on it and on it and.